อ้าวโอ้พอดีคือฮ้อนเอาแต่ว่าฝนสิตกก็ยังฮ้อน มาเดี๋ยวเปิดแอร์ดูแม่ฮ้อนเอาว่ะ
มา อืม เปิดแอร์ฮ้อนเอาฮะ
เอา เอาหยัง
มันฮ้อนเอามันฮ้อนเอามันฮ้อนดูเปิดแอร์เปิดแอร์เนาะ
มันฮ้อน ฝนตกก็แห้งทั้งฮ้อนทั้งเอาอย่างวะเปิดดู
เอาสิเอาหยังละฮ้อนเอา
โอ้ยฮ้อนเอาภาษาอีสานเนาะก็ฮ้อนเอาคือร้อนร้อน
เอา
อ๋อ
อบอ้าวมันอึดอัดเดี๋ยวเหนียวไปหมดแล้วเหงื่อมันออกเนี่ย
เราได้ยินว่า อะไรเอาเอาเอาอะไรไม่รู้จะเอาอะไร
โอ้ยออดเอ้ยหลานตัวนะ เปิดแอร์หน่อยสิมันร้อนลูก ร้อนฮ้อนเอาก็แปลว่าร้อนอบอ้าวมันร้อน
อืม
เออ นี่คือภาษาอีสานเข้าใจเปล่า
อืมเข้าใจ
เออร้อนอบอ้าวนั่นเอง
เอา
<laughs>
เฮ้
เปิดแอร์ โอเคทุกคนเข้าใจนะฮ้อนอบฮ้อนเอาภาษาอีสานนะคะก็แปลว่าร้อนอบอ้าวนั่นเองนะคะ
บ๊ายบาย
ต้องเปิดแอร์อยู่ในห้องแอร์นะถึงจะเย็นนะคะ
บ๊ายบา
ถึงจะหายร้อนอบอ้าวนะคะ
ย
จบแล้ว